อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้แอดยิมนะครับได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาครับวันที่สามสิบครับอ่าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ครับก็มาพ้อพอดีเนาะครับพ่อสร้างไฟครับเพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นฝันเห็นปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับนำไปบอกให้โชคฮอดบ้านอ่าพร้อมกับตัวน้อยครับงวดที่ผ่านมาครับก็เพิ่นก็บ่ได้มารวมบุญเนาะครับเนาะเพราะว่าครับอ่าเสี่ยเพิ่นค่าไปทำงานอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเพิ่นเลยบ่ได้มาร่วมบุญผาป่านำครับแต่ว่าอ่ามื้อมื้ออื่นมื้ออื่นคิดว่าได้มาบ่ครับ
มื้ออื่นบ่ได้มาครับไปงานครับ
มาบ่ได้มาไปงานคือเก่าครับอ่าแอดยิมก็มาตามความฝันเนาะครับว่าปู่ตาเนาะครับปู่ตาเนาะครับให้ไปบอกอ่าให้โชคให้หรือว่าอ่าเขาฝันครับสร้างปั่นไฟว่าตัวใดเนาะครับเอฟ
ครับ
อ่าสร้างปั่นไฟนี่ก็อยู่อำเภอเพ็ญครับอยู่บ้านหยังก็สร้างปั่นไฟ
บ้านธาตุครับ
ครับอาบรรทัดอ่าสวัสดีครับสร้างบันไฟสวัสดีคร
ครับ สัวัสดี
บสวัสดีครับมาวันที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ
ครับ
แอดยิมก็มาขออนุญาตนะครับอ่าอ่าสร้างปันไฟครับอ่ามาเว้าความฝันครับให้เพิ่นเว้าความฝันของสร้างปันไฟว่าปู่ไปหาเมื่อคืนนี้ครับก็อยู่บ่ได้ครับเฮ็ดงานอยู่อ่าคิดฮอดปู่หลายเนาะครับก็ได้มาหาปู่มื้อนี้มาฮอดหอปู่ชีปะขาวบ้านเลขที่หอปู่นะครับเก้าเก้าเจ็ดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบครับอ่าสวัสดีสร้างไฟสวัสดีอีกทีนึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับพร้อมกับน้องตัวเล็กครับน้องชื่อว่าน้องหยังครับนี่
น้องมาตินครับ
น้องว่าตินมื้อนี้เสียกำข้าวสารพร้อมน้องว่าตินได้ยินข่าวว่ากำข้าวสารแม่นเนาะครับเนาะ
มาติน มาติน
ครับมาตินโอ้คือชื่อม่วนแต่มาติน
นนเบิ่งกล้องนะ
โอ้ครับอ่าก็คือน้องติงนางๆของอ่าพญายิมเด้ครับอ่าติงนางๆบ่ได้ไปหาเลยงวดนี้ครับผมอ่าสวัสดีครับอ่าฝันว่าจังไดก่อสร้างปันไฟ
ฝันว่าปู่ให้ขี่รถคันนี้มาหาอยู่หอว่าซั้น
โอ้ได้
ก็เลยฝันเมื่อคืนนี้ครับ ฝันว่าปู่บอกว่าขี่รถคันนี้มาหอเด้อมื้ออื่นว่าผมก็เลยมามื้อนี้เลยครับ
ที่มามื้อนี้เลยฝันเมื่อคืนนี่ขนาดยัง
แม่นฝันเมื่อคืนนี้ครับ
ยากงานอยู่ก็ยังมา
แม่นครับ
โอ้บ่แม่นปู่ย้านบ่ได้เหรียญปู่บ่อ่าย้านเหรียญปู่เบิดป่าแม่นบ่
<laughs> ครับผม
ครับก็ได้ก็เลยมา
ก็เลยมาครับมื้อนี้
ครับลางานติมื้อนี้
มื้อนี้ อั่น บ่มีงานครับ พอดีว่างก็เลยมาครับมื้ออื่นมีงาน
โอ้พอดีว่างปู่ปู่จัดงานให้แล้ว
แม่นครับ
แต่ว่ามื้ออื่นมีงาน
ครับผม
ครับ โอ้ครับ
มื้อนี้บ่มีงานแต่ฝันเมื่อคืนนี้ครับ
ฝันว่าจังไดครับผม
ฝันว่า อั่น ปู่บอกว่าขี่รถคันนี้มาหาอยู่หอเด้อมื้ออื่น จั่งซี้นะครับ
ขี่รถคันนี้มาหาอยู่หอเด้อมื้ออื่น
ครับผม ขี่รถคันของผมนี่แหละครับ
โอ้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ไอ้ฝันจะขึ้นครับตั้งแต่งวดนี้ครับงวดวันที่ไอ้
ก็ ก่อน ก่อนที่บ่ได้มาก็ฝันดู๋อยู่ครับ ฝันเห็นแต่หอนี่ล่ะครับ
โอ้ฝันเห็นแต่หอปู่
แม่นครับ
ห่วยฝันฝันฝันเกี่ยวแต่หอปู่
แม่นครับ ฝัน เห็นแต่ปู่อยู่ขอนแก่นก็ฝัน
โอ้อยู่ขอนแก่นกับฝัน
ครับไปเฮ็ดงานก็ฝัน ไปนอนอยู่ขอนแก่นฝัน
โอ
แล้วก็บ่ได้มาครับ
้ ครับผม ตั้งแต่มาสักการะกราบไหว้ปู่นี่ ตั้งแต่มาศรัทธาปู่นี่ครับแอดยิมเห็นแต่น้องตัวนี้อายุประมาณจักเดือนสองเดือน
สามเดือนครับ
สามเดือน
แม่นครับ
ช่วงนี้น้องจักเดือนแล้ว
สิบเดือนครับ
สิบเดือนแล้วโอ
สิบเดือนหนึ่ง้มื้อครับ
สิบเดือนกับหนึ่งมื้ออ้าวสิบ่สิบ
แม่น
<laughs> สิบ่หนึ่งศูนย์หนึ่งบ่เนาะ
สิบหนึ่งมื้อ
<laughs> อ่าครับก็ตามที่จริงแอดยิมก็จะบ่เฮ็ดคลิปหรอกนะครับต้องเป็นหยังผู้อยากเฮ็ดคลิปสร้างปั่นไฟมื้อนี้
ครับ
ครับสิบเดือนกับหนึ่งมื้อโอ้ระวังหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งมื้อนั้นก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับอ่าสร้างปั่นไฟปูไปบอกเลขฮอดบ้านเคาะประตูบอก ตัวไหนงวดนี้
สิบเก้าครับ
สิบเก้า
แม่นครับ
ปูไปบอกสิบเก้า
แม่นครับ
อ่าสิบเก้าเออปูว่าสิบเก้าวางสิบ่
สิบเก้าตัวเดียวครับ
สิบเก้าตัวเดียวกันระวังหนึ่งศูนย์เก้าสันเด้อสิบเก้า
แต่เลขตัวเลขตัวที่ผมมักนั่นหกเก้าครับ
เป็นหยังค่อยมักหกเก้าครับ
เพราะว่าปู่บอกว่าให้ขี่รถคันนี้มาหาอยู่หอ
ให้ขี่รถคันนี้มาหาปูอยู่หอ
แม่นครับ ผมเลยมักเลขรถผมครับ
โอ้เลยมักเลขรถคันนี้
แม่นครับ
ครับผมมัน
หกเก้า
หกเก้าเนี่ย
แม่นครับ
ครับโอ้แต่ว่าปูให้สิบเก้า
แม่นครับ
โอ้ครับปูให้อ่าสร้างปันไฟสิบเก้าด้วยครับงวดนี้แต่ว่าสร้างปันไฟเพิ่นมักหกเก้า
หกเก้า ครับ
ครับมั่นใจว่าครับงวดนี้
ก็มั่นใจอยู่ครับ หกเก้านี่
มั่นใจอยู่ครับก็มั่นใจอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เอฟ ซี ท่านใดสิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลตามสร้างปันไฟเด้อครับเด้อครับก็ไปหยิบหนึ่งเก้าหกเก้าแล้วก็ไอ้ได้ยินข่าวว่าน้องตัวเล็กนี่ครับกำข้าวสารแม่นติ
แม่นครับแม่น
โอ้กำข้าวสารแม่นงวดที่ผ่านมาถือบ่ก็ครับงวดที่ผ่านมา
ถูกอยู่ครับ
ถือกอยู่
แต่บ่ถูกหลาย
โอ้คือกันกับไอ้ยิ้มละไอ้ยิ้มก็ถือกอยู่แห่งบ่เฮาได้เฮาทุนนะครับเนาะอ่าขอบค่าเข้าพรรษาครับอ่าไอ้สร้างมันไฟก็ถือกอยู่บ่งวดเมื่อกี้เอาถือกทุกงวดตัวนี้
ครับผม ถูกซุงวดล่ะครับ แต่มันบ่ถูกหลายครับ
โอ้มันบ่ถือกหลาย
แม่นครับ
บัดนี้หน้าที่การงานดีขึ้นบ่ครับ
ก็ไปเรื่อยเรื่อยครับ
ตั้งแต่มาศรัทธาปู่นี่ หรือมาไปเรื่อยๆ
ก็พอแม่นครับ
โอ
คือจั่งสิบ่มีงานก็มีงานอยู่ตลอดจั่งซี้แหมครับ
้ ครับผมโอ้คือบ่มีงานแต่ว่าก็มีงานตลอด
แม่นครับ เพราะว่าเข้าเข้าพรร
ต่างกันต่างกันบ่กลับมาตั้งแต่มาบ่ได้มาพ่อปู่แล้วก็มาพ่อปู่นี่
ก็ต่างอยู่ครับ
ต่างอยู่
ครับผม
ครับอันนี้เป็นความเชื่อของไผของมันเนาะครับเนาะศรัทธาไผศรัทธามันอีหยังกำอยู่เมื่อนะครับ
เหรียญปู่ตาครับ
โอ้คือได้เหรียญปู่ตาแท้โอ้ได้ยิ้มเบิ่งเนี่ยครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเด้ออันนี้เป็นเหรียญปู่ตารุ่นในอ่าร่มแดงตัวนี้ยาร่มไอ้ไอ้แดงร่มยาครับแดงร่มยานะครับเนาะอ่ะจับไปด้วยครับครับอันนี้โอ้นี่สร้างปั่นไฟเนาะครับครับผมอ่าครับปู่ตารุ่นดวงดีครับดวงดวงดีรุ่นที่หนึ่ง
ลงยา ครับผม ครับรุ่น รุ่นที่หนึ่งครับ
ครับอ่าครับบ่มีรุ่นนี้บ่รุ่นบ่มีพศ
ครับผม
ครับมีแต่รุ่นสายาเก้าเก้าเจ็ด
ครับผม
อ่าได้รุ่นนี้ไปก็ซื้อได้แต่ทั้งหน้าสายาเก้าเก้าเจ็ด
ซื้อตลอดครับ
ซื้อตลอดเอา
อยู่เสื้อก็ซื้อครับนี่แต่เสื้อก็เก้าเก้าเจ็ดนี่
ครับโอ้นี่ครับดึงเอาไม้ใกล้ๆด้วยแอดยิมเบิ่งด้วยนี่ครับเด้อครับมาอ่าอ่าบูชาฮอตทีเนาะครับเนาะครับผม
ครับ
ด้วยความศรัทธาครับอยู่จังหวัดขอนแก่นครับแต่ว่าตัวสร้างปันไฟเพิ่นอยู่อำเภอเพ็ญเด้อครับเด้อ ครับแต่ว่าแอดยิมส่วนมากก็ส่งไปถึงแทบทุกผู้ทุกคนแล้วล่ะ
ครับผม
ครับอ่าเหลือแต่ผู้เพิ่นสั่งมาใหม่ครับคัน เอฟ ซี ท่านใดครับอ่ายังต้องการครับสักการะบูชาครับเหรียญปู่ดวงดีรุ่นที่ปู่ตารุ่นดวงดีนะครับเฮ็ดหยังก็ดวงดีครับอ่าไปเข้าป่ากับพ่อเฮ็ดนะครับอ่าจากเคยได้ สองสาม ดอกก็จะได้เป็น สามสี่ ตาเป็นซั่นนะ
ครับผม
ครับไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็ สิได้โชคสินะครับรุ่นดวงดีครับปู่ตามาประทานโชคครับก็อย่าลืมเก้าเก้าเจ็ดสายาเพิ่นนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมอ่ะครับก็ล่องให้น้องอ่าน้องหยังก็
น้องมาร์ตินครับ
น้องมาตีนกับเม็ดข้าวสารครับบัดนี้อ่ะ ลาน้อยเสียโชคเนาะครับเนาะกับเม็ดข้าวสารอ่า กับเม็ดข้าวสารให้คุณพ่อเนี่ยอ่าขอโชคนำน้องมาตีนเนี่ยบัดนี้ครับซื้อปันดาราเว้ยที่แอดยิมแสดงหนังนำแม่ครับมาตีนเนาะครับเนาะ ครับฝรั่งเว้าไทยได้ คุณมาตีนสายาหาเก็ดตัวมาย่ำได้พ่อกันบอกกันแตะเลขหาเก็ด
จำดี
ครับ เอาเป็นแม่นตะลูกเด้อเอางวดวันที่หนึ่ง อ่าหนึ่งอ่า กันยายนอ่าเอาให้พ่อยิ้มแม่นๆเอาให้ตายิ้มแม่นๆ
พอแล้ว
อ่า เอาแม่นๆลูกเอาไม่ดูโอ้อ่ะพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว อ่าออกจากมือเพิ่นเบิดดู โอ้เพิ่นให้โชคอ่าเอาแต่เม็ดมันยั่งนี่ละ บาดอ่าครับเอาผู้ใดเนาะที่เป็นผู้ละนับให้เนาะวันนี้เนาะ อ่า
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์แล้วยิ้มสินับเนาะ อันหนึ่ง สอง สาม เอาตามมันไฟนับด้วยสี่แล้ว อืม ติดมือครับสั่งปันไฟกำลังนับเนาะครับเนาะ
โอ้ย มันบ่คืออันนั่นน่ะ
ที่ น้องมาตีนเออเออ
ปอกมันแหมมีบ่ครับ ปอก
ครับน้องมาตีนอ่ากำข้าวสารให้ครับอ่าสร้างปันไฟกำลังนับ
โอ้ย
มันติดมือ
สามสี่ห้า
ครับ เอาแม่นๆเด้อลูกเด้อ ครับ สี่ห้าหก ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับอ่าสร้างปันไฟมื้อนี้เพิ่นได้มาสักการะกราบไหว้ครับอ่า หรือว่าครับมาคารวะองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับอยู่หอปู่ชีพขาวบ้านเลขที่เก้าเก้าเจ็ดนะครับอ่าเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปดนะครับเด้อครับ ตัวใดก็ลูกเลขเลขสอกตัวใดก็งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่แม่ อ่าแล่นมาหาพี่แล้วบัดนี้ครับ ครับอ่าทางปันไฟกำลัง อ่านับเนาะครับเนาะว่าสีได้อ่าจักเม็ดครับผมอ่าน้องมาตินสิให้โชค ตัวใดงวดนี่ครับหนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอันนี้เป็นความเชื่อสมบูรณ์คนนะครับเด้อครับผม ครับสวัสดีครับสำหรับความฝันของอ่าช่างปั้นไฟครับเพิ่นก็ฝันว่าครับปู่ตาเนาะครับไปให้โชคฮอดบ้านเนาะครับไปบอกเลขสิบเก้าว่าซั่นว่าครับแล้วก็ไอ้ช่างปั้นไฟครับตื่นเช้าขึ้นมาครับก็ด่วนมาหาปู่อยู่หอเลยครับผมอ่าเพราะว่าแอดยิมก็บ่ได้มาหอแต่เช้าเพราะว่ามื้อเช้านี่ไปธุระครับผมก็มีแต่อ่ายุกินะครับ
สิบเก้าครับ
ฮะ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
แม่น
อ่ะหกสิบเก้าเม็ดนะครับเด้ออ่าเขียนไว้ในแตงโมหกสิบเก้าเม็ดครับหกสิบเก้าเม็ดหกสิบเก้าอ่าหกเก้าครับหกเก้าโอ
ทั้งเบิดนี่ ครับ หกเก้าครั้บเนี่ย
ครับมาตรงตัวเพิ่นมักเลยเนาะครับอ่า
พอดี
ครับเลขรถเพิ่นพอดีหกสิบเก้าเมตรนะครับเด้อครับ
ครับ
หกสิบเก้าอ่าครับครับผมอ่าหกสิบเก้าโอเคครับอ่าน้องมาตีนเนาะครับกำเม็ดข้าวสารให้ครับเพิ่นเคยกำแม่นบ่ล่ะครับ
ก็ตอนมาหาปู่แรกๆก็แม่นแล้วครับ
โอ้ก็แม่น
แม่น
นะครับเนาะอ่าบัดนี้ก็สิแม่นคือเก่าละครับอ่า
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดครับสิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับกับไอ้ไอ้น้องมาตีนที่กับเม็ดข้าวสารเนาะครับหรือว่าความฝันของช่างปั้นไฟนะครับปู่ตาครับประทานโชคให้ก็คือสิบเก้านะครับเนาะกับตัวเลขที่เพิ่นมักก็คือหกเก้า
น้องมาตินครับ ครับ เก้า
ครับอ่าก็โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนเอ้าใส่ชุดสีแหล่ๆนี่มาหยังนี่ครับนี่คือจะภูมิงามแท้นี่สีสีฟ้าบ่ครับ
ยิ้มตาบอดสีบ่ลูก
ครับ สีแหล่สีฟ้าครับสีเดียวกันแหล้วครับผมอ่าครับผม
สีสวย
ครับสีสวยทีนี่
แม่นครับ
ครับ
สีสว่าง
ครับชุดสีฟ้าเนาะครับเนาะ
เปิดศาลาที่บ้านนนทมิน
โอ้
แม่ครู
ก็เลยมา
ฝึกทารำเพลงใหม่
โอ้ครับมาสอบรับเพลงใหม่ครับเพลงไอ้อิหยังคือเฮ็ดจังซี่บ่ครับ
เออคือเฮ็ดจังซี่อันยิ้มมักละอันยิ้มมัก
อ่าคือเฮ็ดจังซี่นะครับเนาะ โอ้ครับผมคือเฮ็ดจังซี่ครับผลงานเพลงใหม่ที่แม่ครูเพิ่นสิถ่ายมิวสิกเนาะครับเนาะอ่าทีมงานหมู่บ้านร่มเย็นสามครับมักเลขตัวใดครับนี่งวดนี้
หนึ่งหนึ่งค่ะ
เอาไปยังค่อยมักหนึ่งหนึ่ง
ก็มากแล้วได้ยินแว่วๆนะ
นี่ลายยิ้มก็มักตัวนี้ลำลงทุนหน่อยครับอ่าหนึ่งหนึ่ง <laughs> ครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าปูซื้อปูซื้อให้แอดยิ้มก็คือหนึ่งหนึ่งนี่แหละครับอ่ายิ้มว่าอยากยิ้มว่าเอาปานใดปูกับคุ้ม
อันนี้ก็สิบเดือนหนึ่งมื้อได้เนี่ย
อ่า เจ้าเมื่อรัฐบาลเนาะครับเนาะอ่าหรือว่าอัน
นะ
แผงลอตเตอรี่ครับเพิ่นลงให้เนาะครับก็คือหนึ่งหนึ่งกับสิบเจ็ดนะครับเด้อที่ปูลงให้ยิ้มครับสำหรับความฝันของช่างปั้นไฟก็คือหนึ่งเก้ากับหกเก้า
หนึ่งเก้ากับหกเก้าครับ
ครับหกเก้าแล้วก็น้องมาตีนครับหยิบอ่าเม็ดข้าวสารให้พร้อมอ่าครับสุกๆมันๆน้ำกันขอบคุณขอบคุณหลายๆครับช่างปั้นไฟสุกๆมันๆคร
ข่าวสาร ครับสวัสัดีครับ
บ